อีกหนึ่งสาเหตุที่ซงจุงกิบินกลับเกาหลีเพราะว่าเธอคนนี้ ซงจุงกิเดินทางกลับเกาหลีเป็นเจ้าภาพจัดงานแต่งงานให้กับอันฮเยกยอง เพื่อนเก่าแก่ของเขา ในวันที่ 24 กันยายน นักแสดงหญิงอันฮเยกยองได้เข้าพิธีวิวาห์กับแฟนหนุ่มนอกวงการ งานแต่งงานจัดขึ้นเป็นการส่วนตัวที่กรุงโซล ซึ่งมีเพียงคนสนิทและครอบครัวเท่านั้นที่เข้าร่วม ในตอนเช้าของงานแต่งงาน ต้นสังกัดของซงจุงกิยืนยันรายงานว่าพระเอกหนุ่มจะเข้าร่วมในพิธี ต้นสังกัดกล่าวว่าซงจุงกิจะเป็นเจ้าภาพงานแต่งงานของอันฮเยกยงที่จะจัดขึ้นในวันนี้ อันฮเยกยงได้ประกาศข่าวดีผ่าน IG เมื่อวันที่ 1 กันยายน เธอระบุว่าหลังจากที่คบกันมาได้ 1 ปี ฉันและสามีให้สัญญาว่าจะเป็นคู่ชีวิตของกันและกัน ฉันรู้สึกว่าการที่เขาเติมเต็มข้อบกพร่อง และความไม่สมบูรณ์ของฉันโดยไม่ลังเลนั้น ช่างสวยงามจริงๆ ขอแสดงความยินดีกับบ่าวสาวป้ายแดง